สวัสดีครับ แนวทางหวยฮานอยวันนี้นะครับ วันนี้พิเศษหวยออก หก เก้า เจ็ด กับ สอง สาม ครับ ธรรมดาออก สี่ หก เก้า กับ หก เก้า ครับ วี พี ออก สาม สอง เจ็ด กับ หนึ่ง สี่ ครับอ่า วันนี้มีหกหน่อยครับ มีหลายตัวหน่อยครับ แนวทางหวยฮานอยงวดวันที่ สิบแปดทับสิบเท่าสามพิเศษให้วันนี้ ห้า ห้า สอง ห้า สาม ห้า สี่ ห้า เจ็ด สาม สาม สอง สาม ห้า สาม หก สาม สาม สอง สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สาม สอง ห้า ธรรมดาครับ ให้สี่ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ ห้า สี่ เจ็ด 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 สอง เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สี่ ห้า เจ็ด ห้า แปด อ่า VIP นะครับ เก้า เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า ห้า เก้า หก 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 สาม หก ห้า หก เจ็ด หก เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สี่ ห้า หก ห้า เก้า อ่าวันนี้รูดรูดห้าไปอีกวันนะครับอ่าวันนี้ผมว่าน่าจะมีครับ ห้า สี่ สาม ห้าครับอ่า ธรรมดาครับ ธรรมดาผมว่าเจ็ดสอง กับห้าเจ็ดอ่า วี พี ผมว่าน่าจะ น่าจะชอบจะมีเก้าครับเอาเก้าห้า เก้าหก หกเก้านะครับ วี พี สมมติจะชอบบอกเก้า ขอให้คนโชคดีครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับขอให้คนเฮงๆรวยๆครับสวัสดีครับ